กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทางบ้านนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ ผมนายธนวัฒน์ศรีสุขนะครับเป็นสวสำรองกลุ่มสิบสามนะฮะ วันนี้เนี่ยก็ พวกเรามากันหลายๆคนพวกเรานั่งคุยกันแล้วก็ประชุมกันนะครับก็เกิด เกิดความคิดเห็นนั่นเดียวนะฮะก็เลยเรามีความคิดเห็นว่าเรามีความ กังวลใจความไม่สบายใจ และความห่วงใย เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนถ่ายรัฐบาลนะครับเพราะว่ามันยังมีคดีอะไรอยู่หลายๆคดีนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น คดีเขากระโดงก็ดี อ่าคดีเรื่องการโกงฮั้วสวก็ดี รัฐมนตรียุติธรรมรัฐมนตรีทุกๆกระทรวงก็เปลี่ยนไป ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีการแทรกแซงอะไรเข้ามาในคดีหรือไม่ก็เกิดความห่วงใยนะครับ เอ่อแล้วก็ไปได้ยินข่าวมาเมื่อสัก สองสาม วันที่แล้วว่า เอ่อมีเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ นะครับออกไป สอบปากเอ่อไปสอบพยานนะครับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปากตามต่างจังหวัดและทุกจังหวัดต่างๆมีการจองตั๋วเครื่องบินมีการจองโรงแรมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็เจอคำสั่งลึกลับอ่าจากมือที่มองไม่เห็นครับ สั่งมาว่าทุกคนต้องกลับ ทุกคนต้องกลับโอ้ท่านใหญ่มากเลยฮะท่านสั่งเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของภาครัฐกินเงินเดือนของประชาชน กลับมาได้ด้วยนะครับก็รู้สึกมีความกังวลและก็ห่วงใยในเรื่องนี้มากๆนะครับวันนี้เนี่ยเราก็เลยมายื่นหนังสือนะครับให้กับทางพรรคเพื่อไทย เนื่องจากว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคฝ่ายค้าน และเป็นเสียงข้างมากของพรรคฝ่ายค้านด้วยนะครับเราก็เลยคิดว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็เราก็อยากจะฝากพรรคเพื่อไทยเนี่ยคอยสอดส่องเอ่อคอยดูแลแล้วก็คอย คอยคอยดูนิดนึงครับเพราะว่าผมอยากให้ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าจะใช้กลไกทางสภาในการจัดการเรื่องนี้อยู่ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมคิดว่ากลไกทางสภาคงจะจัดการ เอ่อเรื่องนี้ได้นะครับก็เลยก็เลยเข้าใจอย่างนั้นก็เลยมายื่นหนังสือให้กับทางพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะครับพี่น้องสื่อมวลชนทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ โกงคดี หรือฮั้วคดีสวเนี่ยมันไม่ใช่คดีทุเรศทุจริตปกตินะฮะ แต่มันแต่มันเป็นคดีเรื่องความมั่นคงเลยนะฮะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ เหตุพบองค์ประกอบพิเศษที่ทำให้ ไม่ใช่แค่เป็นคดีทุจริตปกตินะแต่มีผลกระทบโครงสร้างรัฐและเสถียรภาพของประเทศนะครับโดยพบว่ามีการจัดตั้งเครือข่าย เพื่อควบคุมอำนาจนิติบัญญัติบริหารในในทางนี้ผมมองว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญ เข้ามาตรา หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่ ตามประมวลกฎหมายอาญากบฏ ล้มล้างการปกครองหรือไม่อย่างไร ผมไม่ได้เอ่ยถึงพรรคไหนนะครับและผม ผมแค่มาแสดงความห่วงใย กลุ่มของเรามาแสดงความห่วงใยและความกังวลใจเท่านั้นนะครับ แล้วก็พบว่ามีกระบวนการนี้นะครับมันใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเครือข่ายครอบงำรัฐสภาเป็นคดีที่กระทบต่อความมั่นคงเพราะทำให้กลไกประชาธิปไตยถูกทำลาย ทำให้กลไกการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจถูกครอบงำพวกเราประชาชนชาวไทยครับ พวกเราจะยอมได้เหรอครับ สภาสูงก็เป็นของเขา สภาล่างก็เป็นของเขา องค์กรอิสระล่ะครับ จะเป็นของเขาอีกล่ะครับ พวกเราชาวไทยจะอยู่ในประเทศนี้ได้อย่างไร นะครับพวกเรา กลุ่มเราก็เลยเกิดความห่วงใยแล้วก็เกิดความกังวลใจในเรื่องนี้นะครับก็อยากจะฝากให้ทางพรรคเพื่อไทยนะครับใช้กลไกทางสภาแก้ไขปัญหานี้หรือช่วยเราสอดส่องด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
เรียนท่านสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ กับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยนะครับ ขออนุญาตกลับเรียนนะครับว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยก็มาทำหน้าที่ ไม่ว่าจะในฐานะ อดีตรัฐบาลหรือว่าฐานะว่าที่ฝ่ายค้านก็ตามแต่ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยนะครับจะตั้งจะต้องเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ดูแลโดยเฉพาะ กระบวนการฮั้วสว ต้องเรียกว่าเป็นกระบวนการใหญ่ ระดับชาตินะครับ ที่มีคนได้รู้ได้เห็นกระบวนการนี้ มีคนได้ตั้งคำถาม ทั่วทั้งประเทศกับปรากฏการณ์นี้ ดังนั้นไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะอยู่ในบริบทใด และวันนี้กำลังจะเป็นฝ่ายค้านและขออนุญาตวงเล็บว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นฝ่ายค้านแท้หรือฝ่ายค้านแท้ๆนะครับที่พร้อมทำหน้าที่ ยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ กลุ่มสมาชิกวุฒิสภาสำรองนะครับซึ่งเขาก็ได้เดินทางไปยื่นเรื่องร้องนะครับความจริงสิ่งที่เป็นคำร้องเนี่ยไม่ได้เกินจากกรอบที่เขาพึงร้องได้นะครับเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกติกาจากกลไก จากกระบวนการฮั้วสวหากจะมีนั้น เลยทำให้ได้หน้าตาสวที่อาจจะผิดฝาผิดตัวหรือไม่ ดังนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยครับ ยินดีอย่างเต็มที่คงไม่ใช่ใช้ภาษาว่าลูกนี้เข้าข้อเข้าทางคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับ เป็นทางที่เราต้องเดินอยู่ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ ว่าผู้ที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับ มีความเกี่ยวข้องอย่างที่ท่านผู้แทนกลุ่มสวสำรองได้พูดเมื่อสักครู่ว่าไม่เฉพาะฮั้วสวครับมีทั้งเรื่องของเขากระโดงและเรื่องอื่นๆ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยก็จะรับภาระในส่วนนี้ครับในการดำเนินการทั้งในช่องทางของระบบรัฐสภา ทั้งในฐานะบทบาทหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร เราก็พร้อมจะ ดำเนินการควบคู่ไปกับภาคประชาชนต่อไปครับกราบขอบพระคุณครับ
พี่อนุสรณ์ขออนุญาตถามนิดนึงว่า